ค่ะมาในช่วงสุดท้ายเช่นเคยค่ะเราจะไปพูดคุยกับคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมนะตอนนี้คุณสนธิยานอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสนธิยานคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุคนคุณจิตดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ มีประเด็นที่ค้างคาจากเมื่อวานน่าสนใจติดตามอยู่หลายเรื่องแต่ที่แทรกขึ้นมาอย่าง เรียกว่า ปัจจุบันทันด่วนทั้งที่เหตุการณ์เนี่ยต่อเนื่องมา ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือการประท้วงของพี่น้องประชาชน ในตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาเหนือนะครับซึ่งกำลังแพร่กระจายออกไปเนี่ย โดยเฉพาะ ที่ลิเบียนะฮะ ที่ลิเบีย
ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยสถานการณ์เรียกว่าอยู่ในขั้นของความรุนแรงนะครับ
อืม
เหตุผลที่บอกสถานการณ์อยู่ความรุนแรงเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปทำความเข้าใจสถานการณ์เรียกว่าเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับ คือในตอนนี้เนี่ยนะครับได้มีการมีมวลชนทั้งสองฝ่ายออกมาปะทะกัน และมีการสนับสนุน ส่วนของกองทัพกองทัพส่วนหนึ่งก็กองฐานส่วนหนึ่งก็แยกออกไปนะครับ การ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่ จะเกิดขึ้นได้สำหรับบางประเทศนะครับแล้วก็กับเรียกว่าการพัฒนาการของสังคมที่ เป็นมาของประเทศนั้นๆที่ลิเบียเนี่ยนะครับ ผู้นำเนี่ยทุกคนจะรู้จักกันดีพัน เอกกาดาฟีเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อ เรียกว่าเป็นผู้ที่ทำการปฏิวัติ นะครับโดยเอาแนวคิดสังคมนิยมเนี่ยนะฮะมาเปลี่ยนแปลงการปกครอง ของประเทศลิเบียจากระบบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือระบบราชาธิปไตยเนี่ยนะครับ
ครับ
มาเป็นระบบประธานาธิบดี ในขณะนั้นตัวเองเนี่ยเป็นนายทหารเรียกว่ายังเติร์กนะอายุเพิ่งยี่สิบเศษๆเท่านั้นเองนะฮะ
อืม
กาดาฟีวันนี้เนี่ยอายุหกสิบแปดปี ทำการเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยนะครองอำนาจมาแล้วสี่สิบสองปี เขาเรียกแสดงว่าตอนที่นำพาการยึดประเทศอายุเพียงยี่สิบหกนะฮะ ในรุ่นราวคราวเดียวคุณยุคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
เออ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็หมายความว่าจัดการระบบประเทศเนี่ยนะครับในการต่อต้านกับมหาอำนาจตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาถือเป็นคู่ปรับ นะครับแล้วก็นำพาประเทศในเรียกว่าแนวความคิดของตัวเองเนี่ยนะครับเข้าสู่เส้นทางของการปฏิวัติ เพื่อที่จะนำพาประเทศนะครับเข้าสู่ระบบสังคมนิยมตามความหมายของตัวเองเนี่ยนะครับก็ดำเนินการมาเพราะนั้นเนี่ย ที่ลิเบียในความหมายเนี่ยก็จะมีการจัดตั้งนะครับมวลชนเพื่อที่จะเดินเข้าสู่โครงข่ายของการปฏิวัติของตัวเองเนี่ยฮะ ที่ลิเบียจะมีคณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการชุมชนมีทหารบ้านมีอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นฐาน กำลังฐานสำคัญของกาดาฟีแล้วก็ได้การศึกษาให้ความคิดให้การปลุกเร้า ปลุกระดมอยู่เนี่ยตลอดเวลา ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รู้สึกว่าตอนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเคย ที่ว่าส่งเครื่องบินระเบิดเข้าโจมตีหรือดำเนินการเหมือนกับที่ทำกับที่อิรักเนี่ยนะฮะ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ท้ายที่สุดของเหตุการณ์เนี่ยนะฮะตอนนี้เราจะได้ยินข่าวว่าลูกชายของกาดาฟีออกมาพูดว่าจะสู้หรือจะต่อสู้จนกระสุนนัดสุดท้ายใช่ไหมฮะรายงานข่าวที่ออกไปทั่วโลกเนี่ย
ครับถูกต้องครับ
ล่าสุดกาดาฟีออกมาแถลงเองคุณทุกคน
อืม
ออกมากล่าวคำปราศัยไปปราศัยที่ไหน ไปปราศัยที่ตึก ซึ่งถูกสหรัฐอเมริกาถล่มเนี่ยตึกนี้เนี่ยนะครับ สามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยกาดาฟีไม่ไม่ซ่อม นะครับปล่อยสภาพทุกอย่างไว้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อต้องการให้เป็นอนุสาวรีย์เตือนใจในการลุกรานของมหาอำนาจ
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ไปปราศัยที่ตึกนั้น คำปราศัยเนี่ยนะครับที่สำคัญก็คือว่าปลุกเร้าให้ประชาชนที่สนับสนุนเขาเนี่ยออกมาต่อสู้ออกมายืนหยัดมาเดินแนวทางปฏิวัติต่อนะครับปลุกเร้าให้ฐานบ้านเนี่ยนะครับออกมาดำเนินการต่อต้าน นะครับ พวกที่ต่อต้านเขา เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยนั่นก็คือกระแส ท้าทายของมวลชนของสองฝั่งที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่กาดาฟีได้สั่งให้มีการ ทำร้ายหรือเข่นฆ่าประชาชนเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่ามีเช่นทูตนะครับลิเบียในจีนเนี่ยนะครับประกาศลาออกนะครับ หรือหน่วยทหารต่างๆและหน่วยราชการต่างๆรวมทั้งรัฐมนตรีบางคนเนี่ยก็ประกาศแข็งข้อไม่ขึ้นกับรัฐบาล
ครับ
จึงทำให้มีฐานบางส่วนจะจับอาวุธขึ้นมาในการที่ยืนหยัดเคียงข้างประชาชน แต่ก็ได้ปรากฏว่ามีเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดนะครับหน่วย
อ่า
สำคัญต่างๆอันนี้เป็นสถานการณ์ข่าวล่าสุดเพราะว่าเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ มีความหมายในยะยังไงก็
ครับ
อยากจะเล่าเพื่อจะบอกว่า นั่นแหละครับ ในประเทศที่เรามีการเปลี่ยนผ่านแล้วก็มีการมวลชนแยกเป็นสองฝ่ายมีการจัดตั้งมีการทำงานเนี่ย เวลามันเกิดเนี่ยนะครับกระบวนการการนองเลือดเนี่ยจะรุนแรงมากกว่าปกติ
อืม
อ่า
ค่ะ
นะครับ
อ่า
จะนองเลือดและรุนแรงมากกว่าปกติ
มีมีการพยายามครับ <coughs> ครับมีการพยายามพูดถึงกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการหนุนหลังของอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่นิยมประชาธิปไตยเนี่ยส่งต่อมายังอิสราเอลให้ไปดำเนินการในเรื่องของโลกมุสลิมที่มีในเรื่องของเผด็จการเกิดขึ้นเนี่ยคุณสุริยานมองไงครับ
คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะความจริงเขาเกี่ยวข้องกับทุกประเทศนะ
ครับ
เขาว่ามี ซี ไอ เอ มีการสนับสนุนโดยเฉพาะประเทศที่จะมีประโยชน์ของเขาอยู่ ทีนี้เนี่ยในตะวันออกกลางเนี่ยมันก็มีหลายประเทศนะฮะที่ยืนหยัดเคียงข้างสหรัฐอยู่นะฮะแต่ก็ต้องโดนไปเช่นเอ่ออียิปต์แบบนี้นะฮะ
อ่าฮะ
อืม
มุจิบุรักเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐอเมริกานะครับ ผมคิดว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งในบางประเทศแบบลิเบียเนี่ยสหรัฐอเมริกาสนับสนุนเนี่ยน่าจะใช่ไหมโอ้โหนี่ศัตรูคู่ปรับกันมันมีความเป็นไปได้สูง
อืม ครับ
แต่ส่วนอียิปต์แบบนี้จะไปล้มล้างเพื่อนตัวเองเลยตัวเองหาประโยชน์อยู่
อืม
แต่ท้ายสุดเมื่อประชาชนมาต่อต้าน สหรัฐอเมริกาได้แสดงท่าทีเข้าข้างประชาชนได้ด้วยซ้ำนะ
อืม
นะครับนี่คือสภาพการที่เกิดขึ้น นำมารายงานให้ทราบเนี่ยก็เพราะวันนี้นะฮะ กระแสในประเทศไทยเนี่ยนะครับปลุกเร้าเหลือเกินนะครับ ที่คิดว่ากระแสของโลกเนี่ยจะเชื่อมโยงมา ในการ ก่อวอร์ดในความพยายามขึ้นนะครับ
ครับ
เมื่อวานก็เหมือนเนี่ยที่เรียกว่าสื่อทุกสื่อได้รายงานไปแล้วทีนิวก็ได้รายงานไปแล้วนะครับผมเองเนี่ยครับต้องเรียนนะครับไม่ใช่เป็นการดัดจัดไม่ใช่เป็นการดัดจริตอย่างแน่นอน
ค่ะ
อ่า
ขอแสดงความยินดีกับแกนนำ
อืม
เสื้อแดงทั้งแปดคนที่รับการประกันตัวนะครับ
ครับ อืม
ก็เหมือนที่ผมได้เรียนว่า สิ่งที่เวลาศาลวินิจฉัยเนี่ยนะครับมันเป็นการวินิจฉัยกันของคู่ความที่เอาข้อมูลมาที่ได้เรียนไปเมื่อวานจำได้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
คู่ความทั้งสองฝ่ายต่างก็นำเสนอข้อมูลและศาลจะเป็นผู้วินิจฉัยเพราะนั้นเนี่ยเมื่อศาลวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับ มันต้องยอมรับ เมื่อก่อนเสื้อแดงเขาไม่ยอมรับก็เคลื่อนไหวกดดันสองมาตรฐานไปกดดันศาลก็ว่าไป นะครับแต่คนที่เคยโจมตีหรือเคยด่าเสื้อแดงหรือเคยว่าเสื้อแดงเนี่ยในวันนี้จะมาว่าศาลทำไมไปปล่อยพวกนี้ออกไป ผมว่าก็ไม่ถูก นั่นก็แบบเดียวกันแสดงว่าเดินไปซ้ำรอยเดียวกัน ก็คิดว่าศาลมาตรสองมาตรฐาน ความหมายถ้างั้นความหมายสองศาลสองมาตรฐานคืออะไรฮะ อะไรที่ไม่ได้ดังใจกู ก็คือไม่ถูกต้อง
อืม
อ่า
ค่ะ
ที่นี่ครับเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมเราเวลาเราพูดถึงระบบนิติรัฐพูดถึงเรื่องของการที่ให้ยึดกรอบหรือหลักการเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ผมเชื่อเราไม่ได้พิจารณาถี่ถ้วนเพราะสองเรื่องนะฮะต้องเคารพคำวินิจฉัยของศาลสองในแง่ของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อืม
ทำผิดกฎหมายก็ต้องว่ากันไปและเมื่อกลไกหรือหน่วยที่เขามีหน้าที่ตัดสินออกมาแบบนี้ผมแสดงความยินดีที่รับอิสรภาพ
อืม
แต่ว่านะครับมีแต่เนี่ยก็คือจะเรียนว่ายังไงก็ตามแต่นะฮะ เสื้อแดงที่ก่อนหน้านี้เขาเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำตอนนี้ปล่อยตัวออกมาชั่วคราวแล้วประกันแล้วเขาจะหยุดเคลื่อนไหวไหมไม่หยุด
ครับ
ก็ตามที่คุณยุคนคุณจิตดีรายงานข่าวเอาอาจารย์ธิดาไปพูดที่ทีวีไทยวันก่อนนะ
ครับ
อืม
จริงๆมันมีรายละเอียดเยอะแยะที่เราจะได้แจกแจงกันมาว่าความหมายของระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่สืบทอดมาเป็นพันปีเนี่ยหมายถึงอะไร
อ่า
หมายถึงระบบของขุนนางทหารหรือระบบสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับและความหมายของความหมายของคำพูดว่าระบอบแล้วก็ต้องการให้เปลี่ยนแปลงเนี่ยรูปธรรมคืออะไร
อืม
นะครับก็ไม่รู้มันจะต้องให้ชัดเจนในวันนี้ที่ต้องพูดหรือต่อสู้กันก็คือว่าไอ้ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยชี้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วถ้าเป็นประชาธิปไตยกว่าจะต้องทำไง นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม ครับ
ผมว่าแบบนี้มันต้องให้ชัดกันไม่นั้นมันจะเป็นการคลุมเครือพูดกันแบบคลุมเครือสร้างกระแสนะครับนำไปสู่ ความเสียหายของสังคมในระยะยาวนะครับ
อืม
ประเทศนี้นะครับก็เหมือนกัน คุณพยายามสร้างกลไกภายใต้เงื่อนไขภายในนะปลุกเร้าระดมให้ข้อมูลถูกมั่งผิดบ้างก็สร้างไปปลุกเร้าไปนะครับอีกฝั่งหนึ่งที่จงรักภักดีกับระบบดั้งเดิมที่เป็นอยู่นะครับ หากพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ เกิดการนองเลือดขนาดใหญ่ขึ้นในประเทศเนี่ย ผมถามว่าความรู้สึกรับผิดชอบชั่วทีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในใจบ้างหรือไม่ ในคำตอบความหมายที่เรียกว่าประชาธิปไตยซึ่งยังเป็นนามธรรมอยู่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยนะ
อืม
ครับ
และผมไม่ได้ปฏิเสธแต่ต้องพูดให้ชัดเจนว่ารูปธรรมที่ต้องการหนึ่งสามสี่ห้าเนี่ยคืออะไรอย่าจะพูดกำกวม นะครับสื่อเขาก็พยายามซักนะเมื่อกี้แต่ยังขาดไป
อืม
เสียดายว่าไม่ใช่ผมเป็นคนซักถาม แต่ซักถามก็จะถามว่ารูปธรรมคืออะไรจะลำดับความยังไงจะทำยังไงและจะหาวิธีการในการที่จะทำอย่างไร
อืม
ทุกเรื่องเนี่ยครับสังคมเนี่ยนะเวลาจะแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะพูดแต่เรื่องกว้างๆนะครับโต้เถียงกันและท้าย
อ่า
อืม
สุดนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งที่มาจากโมหะมาจากความหลงมาจากอัตตา
อืม
มันจะเป็นแบบนั้น
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องจับตาดูแหละครับก็ต้องระทึกใจกันต่อไป นะครับว่ามันเสื้อแดงจะเคลื่อนไหวแบบเป็นระเบียบเรียบร้อย นะและเป้าหมายที่แท้จริงอยู่ตรงไหนประชาธิปไตยที่คุณณัฐวุฒิออกมาจากคุกก็มาตะโกนเหมือนกันจะเรียกหาต่อไปมันคืออะไร
อืม
มันคือเลือกตั้งครั้งหน้าเลยไม่ใช่และถ้าไม่ใช่การเลือกตั้งครั้งหน้าคืออะไรต้องอธิบายสังคมด้วยนะครับ
อืม ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสุริยานครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับก็นำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเมื่อสักครู่นี้เรียนย้ำแก้ไขนิดหนึ่งนะครับในกรณีของภาพอินเสิร์ตนะครับในช่วงเหตุการณ์ประท้วงที่ลิเบียนั่นเป็นภาพเหตุการณ์ที่บาเรนนะครับซึ่งถือว่ามีสถานการณ์ที่รุนแรงแล้วก็มีความหนักไม่แพ้กันแม้ว่าจะไม่มีดีกรีความร้อนแรงเท่ากับลิเบียก็ตามแต่ว่าแต่ก็ถือว่าทิศทางที่มันเกิดขึ้นเป็นไปในลักษณะเดียวกันคือพี่น้องประชาชนเนี่ยออกมาประท้วง
ค่ะ ค่ะ มีการเคลื่อนไหวอืม
ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อโค่นล้มอำนาจเผด็จการที่ยึดครองประเทศของพวกเขามาอย่างยาวนานสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็คงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าในภาคส่วนของคนเสื้อแดงหลายๆคนเนี่ยเขาก็ได้พยายามปลุกปั่นปลุกระดมให้ประเทศไทยเนี่ยเดินและก็ดำเนินไปสู่จุดดังกล่าวตามที่เกิดขึ้นในประเทศแถบตะวันออกกลางแล้วก็ทวีปแอฟริกาเนี่ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ในบ้านเราเนี่ยมันอยู่ที่พวกเราทุกคนนะถ้าเข้าใจสถานการณ์แล้วก็พิจารณาไตร่ตรองอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่าจะดำเนินชีวิตของตัวเองไปในทิศทางไหนเชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเหล่านั้นไม่มีทางเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับคุณจิตดีครับ
ค่ะหลากหลายสถานการณ์นะคะที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะติดตามได้กับ ที News เปิดประเด็นร้อนในวันพรุ่งนี้นะคะใน เจ็ดนาฬิกาโดยประมาณวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ